อย่างคนในคนในชนบทเนี่ยเขาก็จะกลัวจนกลัวอดหรือว่ากลัวไม่มีเงินใช่ไหมครับ ไอ้ความอยากคืออยากมีเงินมันก็จะมันก็จะจะอยู่คู่กันไปนะครับอันนี้ก็ ก็เห็นเห็นข้อเท็จจริงนี้ขึ้นมาเหมือนกันในในการทำงานในในชนบทนะครับเพราะว่าบางครั้งเราเราอยู่ในชนบทแล้วเขาก็ไม่ต้อง ไม่มีเงินก็อยู่ได้แต่เขาก็ยังต้องต้องการเงินนะฮะคือต้องการเงินก็คือเป็นกระแสสังคมที่ที่ถูกให้ให้ต้องต้องอยู่ได้ด้วยด้วยเงินหรือวัตถุนะครับ และแม้กระทั่งสังคมเมืองเองก็ยังสังคมเมืองนี่ก็ถือว่ามีโอกาสดีในเรื่องของ เงินทองทองนะครับแต่ว่าสังคมเมืองเมืองเองก็กลัวเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะกลัวแก่ กลัวกลัวตายมันกลัวเจ็บงั้นเพราะฉะนั้นธุรกิจทางด้านโรงพยาบาลกับพวกประกันชีวิตเนี่ยมันก็ถึงรุ่งเรืองในสังคมเมืองนะครับเพราะว่าอยู่บนอยู่บนพื้นฐานความกลัวนะครับ คนคนในเมืองก็อีกด้านหนึ่งความอยากก็เหมือนกันนะครับก็คงเนื่องจากในสังคมเมืองก็จะมีลักษณะเป็น อ่าเขาเรียกว่ามี career path ฮะคือมี อะไรก็มีเขาเรียกว่ามีเส้นทางอาชีพใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้อง ไต่เต้านะครับเป็นลูกน้องเป็นหัวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นระบบของสังคมเมืองนะครับก็ อันนี้ก็จะเห็น เห็นความจริงที่เกิดขึ้นในในสังคมทั้งสองแบบนะครับ ในส่วนของส่วนผมเองเนี่ยผม ความรู้สึกเนี่ยก็ก็ ถามว่าเราต้องการอะไรนะครับเราก็พอเห็นข้อเท็จจริงนะเนี่ยบางทีการทำงานที่ที่ผ่านมาเนี่ย เราเองเราเองเราก็อยากจะเห็นคุณค่าของตัวเราเองเหมือนกันนะครับอันนี้นี่ผมในส่วนตัวเองนะครับว่าเราเราทำเราอยู่แต่ละวันเนี่ยมันมันมันสร้างประโยชน์อะไรไหมหรือว่า มีคุณค่ากับ กับกับใครบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่ผ่านมาที่เราเราทำงานเราจะตั้งคำถามว่า แต่เราแต่จริงผมจะคุ้นเคยกับการ การการสร้างสร้างทางกายภาพมากกว่าสร้างคนนะครับ จะจะไม่ค่อยได้สร้างเกี่ยวกับคนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นพอเราเกี่ยวกับเรื่องการสร้างกายภาพมันมันก็มันก็จะบอกตัวเองได้ว่าผมดูแลเรื่องของ การสร้างสาธารณูปโภคนะฮะสร้างอะไรก็สร้างเสร็จก็ถือว่าโอเคเป็นผลงานเราแล้วเราถือว่านี่ก็คือเรามีคุณค่าจะสร้างมันขึ้นมานะครับ อย่างเช่นผมโครงการแรกที่ไปสร้างโครงการไฟฟ้าพลังน้ำที่ที่ ที่แม่ริมเนี่ยมันก็โอเคมันก็เสร็จนะครับแต่เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นว่ามันมันก็ไม่ได้อยู่ยืนยงอะไรนะครับมันก็จะถึงเวลามันก็จะเปลี่ยนไปนะครับคนชาวบ้านก็เลิกใช้ไปอะไรไปคือทุกอย่างมันก็จะมีมันก็จะเป็น อ่ามันเป็นความภูมิใจระยะสั้นๆนะว่ามันมันเสร็จแล้วมันใช้งานได้แต่ว่าถึงจุดหนึ่งมันก็จะต้องอ่าล้าสมัยไปหรือเขาเลิกหรือไม่นิยมไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นครับ ทีนี้มองมองในในแง่สังตอนหลังๆเนี่ยครับก็ได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสกับสังคมมากขึ้นนะครับ ก็ได้มี โอกาสที่จะอย่างเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยได้ไปเยี่ยมบริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์คือ ซี พี เอฟ นะครับที่ เป็นโรงอะไรเขาเรียกว่าเป็นโรงแปรเนื้อ แปรรูปเนื้อไก่ที่ใหญ่ที่สุดในในในประเทศเลยนะครับที่ที่โชคชัยนะครับซึ่งก็ผู้บริหารเนี่ยเขาก็พูดในทิศทางของเขาเลยครับว่าผมก็ทำให้เราเข้าใจว่าเขาคิดยังไงนะครับในลักษณะของ ของธุรกิจที่เป็นธุรกิจอาหารด้วยนะครับเป็นผู้นำของประเทศเลยในเรื่องอาหารเขาบอกว่าเขาเขาบอกว่า เขามีความคิดว่า เขาจะมองคนก่อนก่อนมองดินนะครับความคิดเขานะครับ ใช่ไหมแต่ชาวบ้านเนี่ยจะมองดินก่อนมองคนเนี่ยคือพูดง่ายๆคือเขาเขามองตลาดก่อนนะครับมองคนว่าคนจะกินอะไรนะครับ จะบริโภคอะไรเขาถึงจะมามองว่าเขาจะทำอะไรเพื่อสนองความต้องการของคนอันนี้ก็เป็น เป็นเป็นแนวคิดหนึ่งของเขานะครับ แล้วก็บอกว่าเกษตรกรเราเนี่ยเรียกว่าขายของกลางอากาศ มันก็จริงนะฮะคือเราเราทำขึ้นมาก่อนนะ ขายขายขายได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือขายของกลางอากาศจริงๆ เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าจะพัฒนาเกษตรกรเราเราไม่คิดถึงเขาเนี่ยคงเป็นเรื่องยากเหมือนกันฮะเพราะว่าเขามีทุกอย่างนะมีเรื่องของเขารู้ว่าเขาขาดอะไรแล้วเขาก็เติมเต็มเขามีเงินทุนมีความรู้มีเทคโนโลยีเนี่ยนะครับแล้วจะให้ โอ้เกษตรกรเราพัฒนาไปอย่างเขาเนี่ยผมว่า มันมันค่อนข้างยากแต่เพราะว่าถามว่าตลาดเขาเป็นยังไงคือตลาดเขาก็คือคนในเมืองครับคือคนในเมืองคือ ส่งออกต่างๆหรือว่าก็คือ outlet ของเขาคืออะไรครับคือเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นแหละครับ outlet ของเขาใช่ไหมฮะของของเครือ ซี พี เนี่ยเพราะฉะนั้น ตลาดผู้บริโภคเขาอยู่ในมือเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาเขาก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเป็น ชาวบ้านธรรมดาจะทำยังไงนะครับมันก็คงจะยากนะฮะ อันนี้ตัวส่วนใหญ่นะครับเขาบอกว่า ชาวบ้านเองก็เป็นมนุษย์เป็นมนุษย์เงินปีใช่ไหมส่วนใหญ่ชาวบ้านนะครับปีนึงก็เก็บเกี่ยวครั้งหนึ่งก็ได้ทีนึงอะไรเงี้ยนะฮะก็ เขาเองเขาบอกว่าเขาขายของเขาได้คนยังไงบริโภคก็ต้องบริโภคสามเวลาอยู่แล้วนะครับเขาขายของได้อยู่แล้ว กับ มาส่วนแนวคิดนะครับปัจจุบันนี้ผมมองว่าผมผมก็เชื่อหลักอันหนึ่งที่ที่อาจารย์ชัยพูดเสมอเหมือนกันว่า ว่าเราควรจะกลับมามองเรื่องของ อ่าจริงๆที่เราปัญหาที่เกิดขึ้นเราเราห่วงเรื่องความมั่นคงของชีวิตและทรัพย์สินครับ เพราะฉะนั้นถ้า เราก็จะต้องอาศัยระบบรัฐสวัสดิการหรือระบบสังคมนะครับทีนี้ถ้าถ้าเรา กลับมามองรอบๆตัวแล้วเราใช้ สิ่งทรัพยากรที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มองในเชิงที่เป็นธรรมชาติสวัสดิการ มันเป็นไปได้ไหมนะครับอันนี้ผมก็มองว่าน่าในในแง่ชาวบ้านเนี่ยก็คงต้องคนคนแบบทั่วไปคงต้องคิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับว่าเป็นไปได้ไหมที่จะทำให้ระบบ ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยเป็นสวัสดิการให้เรานะครับแต่ปัญหาคือว่ามันก็อย่างที่เห็นนะครับคือสภาพการเสื่อมโทรมของไอ้ธรรมชาติก็มีเยอะขึ้นนะครับ แต่เนี่ยทำไงถึงจะต้องถ้าจะถ้าจะอิงบนพื้นฐานเนี่ยมันก็ต้องฟื้นฟูใช่ไหมครับฟื้นฟูธรรมชาติรอบๆตัวเราให้มันพร้อมที่จะให้มันพร้อมที่จะอะไรนะอ่า อ่าพึ่งพาเราพึ่งพาเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เมื่อฟื้นฟูแล้วต้องรักษาไว้อีกนะครับ รักษาให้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 ธรรมชาติมันมันอ่าสามารถจะตอบสนองเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ผมคิดว่าน่าน่าต้องคือผมในส่วนของไอ ในวิชาชีพผมเนี่ยเป็นเป็นนักอุทกวิทยานะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพอเห็นว่า ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับปัญหาทำไมถึงน้ำเกิดน้ำท่วมทำไมถึง เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องของทางด้านภูมิอากาศนะครับก็ก็จะพอรู้ที่ไปที่มาครับก็ก็เห็นชัดเลยว่ามันมันเกิดจากที่เราไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาตินะครับทำให้ธรรมชาติก็กลับมา กลับมาลงโทษมนุษย์มากขึ้นนะครับอะไรพวกนี้นะครับหรือหรือแม้กระ แม้กระทั่งเรื่องของการเรื่องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่เห็นชัดนะครับว่าว่าเราไปไปไปเปลี่ยนแปลงระบบระบบนิเวศของของน้ำนะครับธรรมชาติเขาไม่สามารถจะเก็บน้ำไว้ได้เพราะว่าถูกตัด วงจรครับเราก็ต้องมาสร้างเขื่อนสร้างอะไรเพราะเพราะเราพอพอเราเห็นกระบวนการ พวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งปัญหาดินเค็มในภาคอีสานอะไรพวกนี้พอก็จะเห็นว่ามันเป็นที่มาที่ไปของมันอยู่นะครับว่าว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเพราะเนี่ยมันก็เป็นความเสื่อมโทรมธรรมชาติที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าถ้าเราจะ อาจจะ มองธรรมชาติสวัสดิการเราคงต้องไปฟื้นฟูธรรมชาติเหล่านี้ขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อให้เขาเขาตอบสนองเราได้นะครับ ส่วนที่สองนะครับที่ ที่ผม ยังมี หลักการหนึ่งที่ที่ที่ใช้กับตัวเองคือว่าผมยังรู้สึกมีความรู้สึกที่ที่ดีต่อสังคมอยู่นะคือหมายความว่าเราเราก็มีความรู้สึกที่อยาก คิดว่าสังคมเราก็จะมีจุดดีอยู่นะครับยังอยากจะช่วยสังคมอยู่บ้างอันนี้ผมผมก็เป็นความรู้สึกที่ที่ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็อยากจะช่วยคือเมื่อเรามีเราเห็นสังคมยังมีอ่ายังมีข้อดีอยู่เราก็ส่วนหนึ่งเราจะช่วยได้เราก็อยากจะช่วยเขานะครับอันนี้ ส่วนตัวเองเนี่ยก็ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับในแง่ของสังคมผมเองผมก็ ถ้าเป็นถ้าเป็นอะไรนะฮะ เป็นไปทำบุญเนี่ยก็บอกว่าทำสังฆทานใช่ไหมครับสังฆทานคือทำไม่ระบุ ทำบุญไม่ระบุว่าจะไปไปให้พระองค์ไหนเนี่ยผมเองผมก็ทำสังฆทานโดยการบริจาคโลหิตนะครับอะไรเงี้ยทำนองนี้นะครับคือเราก็บริจาคไปโดยเราก็ไม่รู้ว่าคนรับเป็นใครนะ ก็เป็นการให้สังฆทานแบบหนึ่งนะอันนี้ อันนี้เราก็ทำอยู่เรื่อยๆทำในลักษณะที่เราพอทำได้นะครับที่ที่จะช่วยสังคมให้ดีขึ้นนะครับ ครับทีนี้ กลับมาอีกเรื่องนึงครับที่ที่คิดว่าแนวคิดต่อไปแนวคิดแนวคิดที่จะช่วยได้คือว่า ในเรื่องของการรู้จักตัวเองนะครับเพราะว่าเราผมว่าปัญหาหนึ่งที่ที่สำคัญคือเรื่องของความทุกข์ใช่ไหมครับ คือเราเราไม่อยากไม่อยากจะทุกข์นี่คือเรากลัวทุกข์เราก็อยากจะได้ความสุขเนี่ยอันนี้ก็ ทีนี้ก็ ก็มาเป็นเรื่องที่มาคิดต่อว่าเอ๊ะแล้วในทาง ปรัชญาทางพุทธเนี่ยเขาก็มีทางพุทธเองก็มีหลักการอยู่นะครับในการที่จะที่จะ อ่าที่จะอ่าเรียกว่าขจัดทุกข์ออกไปนะครับ ซึ่งทางทาง ทางเราเองเราก็บอกว่าเราเริ่มที่สติก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ ที่ผมคิดว่าก็ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ที่แก้ด้วยตัวเองก่อนนะครับก็ก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ คือคือผมก็พอศึกษาเนี่ยเราก็พยายามจะเอามามองตัวเองนะครับมองตัวเองว่าหลักคิดหรือว่าแนวคิดต่างๆที่ที่มีผู้พูดถึงเนี่ยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของเอ๊ะทำไมพระท่านพูดว่าต้องใช้ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะครับ ในแก้การแก้ปัญหาทุกข์เนี่ยมันมันเป็นยังไงกันแน่ศีลสมาธิปัญญาผมก็ลองมาตีมาตีความแล้วลองพยายามจะเข้าใจเลยเนี่ยถ้าทางทาง ทางสวนโมกเองก็พยายามจะจะอธิบายเรื่องเรื่องพวกนี้นะครับให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับแล้วเราเราก็สามารถจะเอามาดูว่ามันมันมันเป็นเอามาใช้ได้ไหมนะครับ มันก็พวกนี้ครับก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่ที่คิดอยู่ว่าว่าว่าเราจะ ใช้ประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ใช้บวกกับทฤษฎี ผมก็พยายามเข้าใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องแก้ทุกข์โดยใช้ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ก็ทางพระท่านก็บอกว่าศีลก็คือ การเขาเรียกว่าการทำให้เป็นปกติใช่ไหม